สวัสดีครับพบกับผมช่องสตรีมครับ วันนี้มาร้านช่างก้าเหมือนเดิมครับ วันนี้ไม่ได้พามาดูประกอบเครื่องนะครับวันนี้จะพามา รีวิวแดดคันนี้นะครับ นี่ครับแดดคันสีแดงนะครับ ที่มีน้องเม้นเม้นมานะครับว่าให้รีวิวนะครับ นี่ครับทรงก็ประมาณนี้นะครับ คันนี้ทรงโคตรได้ครับ นี่เป็น นี่ครับสภาพ สภาพไม่ได้ล้างนะครับคันนี้นะครับเปิดเกย เดี๋ยวรีวิวภายนอกก่อนนะครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นปั๊มร้อยสิบไอนะครับ ปั๊มบนครับแล้วก็ปั๊มล่างนะครับ ล้อจะเป็น เอส ตองนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ข้างหลังจะเป็น หนึ่งจุดสี่ นะครับ ถังหน้าครับถังน้ำมันอยู่ข้างหน้านะครับ กับ หม้อน้ำสปาร์กนะครับ โชคหลังแก๊สซี่ อาร์มยาวยืด สองนิ้วนะครับ ดุมหลังย่อนะครับ
หาเนี่ย
เด็กเทสนะครับเด็กเทส <laughs> อันนี้จะเป็นสเตอร์หน้าสิบสี่นะครับ หลัง หลังสามสองนะครับ นี่ครับท้ายมีเนียนะครับนี่ครับท้าย ท้ายมีคนชอบเม้นถามมาเยอะนะครับว่าทำยังไงมันจะ ไม่ ไม่เจิดขึ้นนะครับไม่ ขึ้นอย่างนี้นะครับ ใส่ครับใส่แล้วก็นี่ครับแล้วก็กดท้ายลงครับอันนี้กดลงจนหักมาครับเห็นรอยเชื่อมครับ กดนี่ครับดัดให้มันงอลงนะครับ แล้วเบาะก็ใส่ไปเลยนะครับ แนบกับท้ายไปเลย ประมาณนี้นะครับโอ้ชุดสีก็จะหลุดออกนะครับ สเต็ปเครื่องจะเป็นลูกคันนี้จะเป็นลูกหกหกนะครับหกหกยืด หนึ่งจุดห้า ลีด วี สาม นะครับ คาบูเคเหลี่ยมปากยี่สิบแปด เอ้ยสามสิบนะครับสามสิบ เห็นนะครับ นี่ครับ หน้ามันบุ มีคนชอบถามว่าเม้นถามว่าท่อทำยังไงครับปลายถึงเชิดเชิดอย่างนี้นะครับ นี่ครับดูครับ
ตัดเชื่อมใหม่ครับ
นี่นะครับท่อก็ เป็นท่อธรรมดานะครับ นี่ครับ ท่อซื้อมาธรรมดาครับแล้วก็ตัดตรงนี้นะครับ ตัดแล้วก็เชื่อมใหม่หาเหล็ก มิเนียม
ตันเลส
เอ้ยสแตนเลส กี่นิ้วนี่อันนี้ ยี่ห้าบ่
จักมินรู้มู
ประมาณยี่ห้ายี่ห้ามิลนะครับยี่ห้ายี่หกนะครับ เดี๋ยวผมเอาเวอร์เนียมาวัดให้ดูก่อนครับ นี่ครับเดี๋ยววัด ปัดทางนอกนะครับ เอ้ยมือเดียว ยี่ห้าเลยครับ ยี่ห้ามิลนะครับ แล้วแล้วแต่เราจะเอายาวแค่ไหนครับเราก็
ตามตามอาการรถ
ตามเลยครับ ตามที่เราชอบครับเอายาวกว่านี้ก็ได้นะครับ ใส่ยาวๆแล้วก็ตัด นี่นะครับ สภาพก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยว ยางจะเป็นยาง ไอ อาร์ ซี นะครับ
ที่หน้าหน้าหลัง
ฮะ โอ้โหครับ
หน้าให้หลังอย่างเงี้ย
หลังอย่างเดียวครับ สภาพรถก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ อันนี้ติดเครื่องได้ปะติดเครื่องไปเนาะ
บอตอน
เดี๋ยวเจ้าของเขาไปทหารอยู่นะครับ คันนี้จะเป็นกล่องเดิมนะครับ กล่องเดิมทหารติดเจ้าของรถติดทหารอยู่ เดี๋ยวเจ้าของรถมาเดี๋ยวจะให้เทสให้ดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูทรงไปก่อน
ประกอบแล้วจ้า
เอ้ยมา มารีวิวแดดหน่อย
ครับ
เอ้ย เอฟ ซี ว่าให้รีวิวคันนี้กันนี่ นี่นี่
นี่หยังบ่แรงหรอก
วอรีวิวสภาไฟนอกไง นี่ อยากให้รีวิวอะไรอีกก็เม้นมานะครับ นี่ครับ ภาพรถก็ประมาณนี้ แล้วแพนให้ดู เดี๋ยวจะของมาเดี๋ยวจะให้ติดเครื่องให้ดูนะครับ ขั้นนี้นาซีเฮด สเต็ปหกเจ็ดคือเราท่านี้ ว่า
มันเริ่มต้นที่โอ้โห
เออใส่ลีดเดอร์ไหม
กันขาด
นี่ครับ
เอ็นเดอร์แรง
อันนี้ช่างกล้ากำลังประกอบโซนิกอยู่ครับมาดู กระเดืองโรลเลอร์นะครับ เออ เฉพาะชุดนี้กี่พันครับ
สองพันห้าครับ
สองพันห้าครับนี่ครับ อันนี้ ตัวเยื้องมากนะ
เครื่องปรับองศาแคมครับ
คันนี้จะเป็นหกหกเหมือนกันครับ
โอ้โหแค่สามครับ
แท็กสามโซนิกแฮนด์บน ดูครับจอดไว้นานแล้วครับนี่
ตอนนี้อยู่ที่
โค้งรถ
ตากแงงนะครับ
เป็นที่ต่างงี้แล้ว
มาไม่นานนะครับ สปริงวาล์วขึ้นสนิมครับ
เออ
แรงจริงครับ
เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาไล่คันนี้ให้ดูนะครับนี่
มา test test ให้ดู
เอ
อีกพันปีครับ
เบิ้งเบิ้ง โอ้โหใหญ่ไปไหนครับ
บูใหญ่ครับบูใหญ่ โปรเจกต์พันปีไม่พันปีครับ ดูสปริงวาล์วครับ อาบู อี แปดห้าครับ
ดูสปริงวาล์วสปริงวาล์ว
รอชมครับ สปริงวาล์วขึ้นสนิมครับ รถเท่
ตัวนี้มันเด็ก
โปรเจกต์พันปี
อะไรสะสม
คันที่หัวยกไปตอนนะครับ ที่ถ่ายคลิปลง โอ้ยอันนั้นถ่ายลง TikTok เลยเหรอ
ใครอยากรู้เข้าไปดูใน TikTok
ก็งานนี้ครับ ครับผมขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดตาม
ไปกลัวเว้ยแถวนี้มันจะรถหลุมเนาะคันนี้ก็เลี้ยวคันนี้ก็เลี้ยว
กดแชร์หน่อยนะครับ